สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม QTAYMEE นะครับ พูดถึงกล้อง Fujifilm X-A7 นะครับ หรือว่า XA7 นั่นเองนะฮะ ใครที่เป็นเจ้าของแล้วหรือว่ามีโอกาสได้สัมผัสก็แน่นอนจะรับรู้ถึงความสามารถในการถ่ายภาพนิ่งที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ แต่วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้มาพูดถึงการถ่ายภาพนิ่งของเขา แต่ว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับ กับการเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ที่คุณจะใช้ประชุมออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือใช้เป็นกล้องในการไลฟ์ Facebook เองก็ดีนะครับ และที่สำคัญคือใช้ง่ายสุดๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการกันเลย และอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ แน่นอนก็ต้อง Fujifilm X-A7 สิครับผม ไม่มีได้ยังไงพูดถึง XA7 อยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยสาย USB นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น USB-C นะครับ ต่อกับเจ้าตัว XA7 นั่นเองแค่นี้เองนะครับ โอ้สะดวกมากๆ ก่อนอื่นเนี่ยใครยังไม่ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็รีบอัปเดตก่อนเลยนะครับ วิธีการเช็คก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่ม Display Back นะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องครับ ตัวเครื่องก็จะโชว์เฟิร์มแวร์เวอร์ชันให้เห็นนะครับ ก็ต้องเป็นเวอร์ชัน 1.30 ครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด หลังจากอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดแล้วนะครับ อันดับแรกเลยคือเข้าไปที่การตั้งค่าเป็นรูปประแจนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกการเชื่อมต่อ เลือกโหมด USB แล้วก็เปลี่ยนเป็น USB Webcam ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเชื่อมต่อกล้องนะครับกับคอมพิวเตอร์ของคุณครับ โดยใช้สาย USB นี่แหละ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หน้าจอกล้องเนี่ยก็จะขึ้นว่า USB ลำดับต่อไปก็เข้า Facebook นะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการไลฟ์แบบปกติเลยที่คุณเคยทำ แต่ว่าคราวนี้เลือกเป็น Use Camera หรือว่าใช้กล้องนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนออปชันของกล้องเนี่ยให้เป็น Fujifilm X-A7 นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีภาพตัวอย่างของกล้องนะครับที่ฉายมาจาก Fujifilm X-A7 ขึ้นให้เห็นนะครับ แล้วคุณก็จัดการกับมุมกล้องที่คุณต้องการ แล้วก็กดไลฟ์ได้เลย เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่ามันง่ายขนาดไหนนี่ก็คือการไลฟ์นั่นเองนะครับแต่นอกจากไลฟ์แล้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้ประชุมออนไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมยอดฮิตอย่าง Zoom นั่นเองก็ใช้งานได้นะครับ ก็เรียกว่าต้อนรับการทำงานรูปแบบใหม่ Work from Home ได้ด้วย ก็เรียกว่าเป็นโบนัสสุดเซอร์ไพรส์นะครับของผู้ใช้ Fujifilm X-A7 แบบผมด้วยนะครับ ที่นอกจากจะถ่ายรูปภาพนิ่งได้สวยสุดๆนะครับและที่ชอบมากๆก็คือ skin tone ของผิวนั่นเองฟูจิเขาขึ้นชื่อมากๆนะครับ แถมยังใช้งานง่ายโดยการสัมผัสหน้าจอต่างๆ เหมือนกับสมาร์ทโฟนเลยครับ แต่ตอนนี้นอกจากถ่ายภาพแล้วยังเป็นเว็บแคมได้อีกนะครับ คุณจะประชุมออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือ จะใช้ไลฟ์ใน Facebook ขายของก็ได้ในยุคที่เรียกว่าโควิด -19 ขนาดนี้นะครับ การขายออนไลน์เรียกว่ากำลังบูมเลย พูดง่ายๆเลยครับว่าจบในตัวเดียวกับ Fujifilm X-A7 ครับ ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันก่อนได้ตามห้างนะครับ มีเครื่องให้ลองกันอย่างแน่นอน หรือว่าถ้าชอบซื้อเลยก็จะดีมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปให้ดีครับ กับผม Q TAYME จะมีอะไรมารีวิว หรือว่ามีเคล็ดลับอะไรมาบอกกันอีกติดตามได้เลย ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ